ดีครับ อยู่กับผมออตโตในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร Tingyun หรืออีกหนึ่งฉายาก็คือแทงหยุนนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โดนตีบ่อยสุดๆในเกมเลยฮะ <laughs> ถามว่าเวลาเราเล่นเกมเกมนี้ตัวไหนมักจะตายตัวแรกในเกมก็ยกให้คนคนนี้ไปเลย แม้จะโดนตีบ่อย แต่เรื่องความสามารถโดยรวมนั้นเป็นอะไรที่ถือว่าเก่งระดับ top ๆในเกมนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า Tingyun นั้นต้องปั้นตัวละครอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากัน เพื่อนๆที่อยากเป็นกำลังใจให้กับผมสามารถเป็นกำลังใจให้กับผมได้ง่ายๆเพียงแค่กดไลค์ในคลิปนี้ครับ ในทุกๆการกดไลค์1ครั้งจะส่งผลทำให้คลิปนี้ถูกมองเห็นมากยิ่งขึ้น มันก็เป็นการสนับสนุนที่ทำให้ช่องนั้นเติบโต1ไลค์ของเพื่อนๆมีมูลค่าไม่แพ้กันกับการ donate เลยครับใครที่กดไลค์ให้กันผมต้องขอบคุณมากๆเลย มันทำให้ผมมีไฟแล้วก็มีแรงขับเคลื่อนในการทำคอนเทนต์ออกมาให้กับเพื่อนๆเยอะๆ มาเข้าใจตัวละครตัวนี้แบบง่ายๆ สั้นๆ กระชับ ตัวละครตัวนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นแบตเตอรี่ของตัวละคร DPS หรือจะเร่งเกจ ulti ให้กับตัว heal ตัวโล่ก็ได้เหมือนกัน key หลักๆแล้วจะทำให้ตัว DPS ของเรานั้นเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเล่นกับคาฟกาสาย hyper carry วน ulti รัวๆ เล่นกับ Tingyun เก็บ stack เทพสายฟ้าก็ดีเหมือนกัน เล่นกับตัวของมังกรทำให้มีแต้มเล่นได้บ่อยๆ เล่นกับเซเล่ ulti บ่อยๆ เล่นกับตัวของคาร่าเองก็ดีมากๆ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่ Tingyun เล่นกับคาร่าเหรอ อันนี้เพื่อนๆลองไปดูคลิปต่างประเทศกันได้เลยนะ ว่าทีมยอดนิยมมากที่สุดของคาร่านะครับ ตัว sup ตัวนั้นคือ Tingyun ครับ เพราะว่าการที่คาร่ากด ulti ได้บ่อย จะทำให้ตัวละครตัวไหนก็ตามที่ถูกโจมตีนะครับ คาร่าก็จะเคาน์เตอร์สวนกลับไป การเล่น Tingyun กับคาร่าจึงเป็นอะไรที่ work มากๆ และตัวละครในอนาคตที่หลายๆคนกำลังเฝ้ารออาจารย์หลิวครับอาจารย์หลิวต้องการ energy หรือว่าต้องการพลังงานในการวน ulti เพื่อเก็บ stack ตัวของ Tingyun ก็จะตอบโจทย์อาจารย์จิงหลิวอีกแล้ว และอีกหลายๆตัวละคร DPS เพื่อนๆสามารถที่จะเอา Tingyun ไป sup ได้เกือบหมดทุกทีมในเกมเกมนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณถามผมว่าตัวละครตัวนี้เล่นกับใครได้บ้าง เล่นได้เกือบหมดนะและ Tingyun ต้องทำ ATK เท่าไหร่ล่ะ เพื่อนๆไม่ต้องไปดูตัวคูณต่างๆ หรือตัวเลขต่างๆที่มันซับซ้อนเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลย ตัวละครตัวนี้จะแนะนำ ATK อยู่ประมาณช่วง 2,500 ถึง 2,800 ประมาณสักช่วง 2,700 กว่าๆเนี่ยมันก็จะเริ่มเข้า cap แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ทำไหวในช่วงไหนก็พยายามทำให้มันถึงช่วงนั้นและทีเนี้ยพอเราทำ ATK ได้สัก 2,700 แล้วใช่ไหม เราก็ไปเน้นค่าอื่นพวก HP พวก Def ทำให้ตัวนั้นหนาประมาณหนึ่งเลือด 3,000 กว่าๆได้จะดีมาก และมี Def ติดประมาณ 1,000 ก็จะ work มากๆครับ และสิ่งสำคัญที่ไม่แพ้กับค่าอื่นๆเลยก็คือการทำความเร็วหรือว่าค่า speed ของ Tingyun นั่นเอง speed ที่แนะนำ 134 ขึ้นไป หรือจะช่วง 142 หรือจะเป็น 149 ก็ได้ แต่จากที่ผมได้ลอง test ดูแบบ work นะ ผมชอบเล่น 160 มากๆ 160 Tingyun มักจะได้ turn แรกๆ แล้วก็มักจะเร็วกว่ามอนหลายๆตัว จะมีแค่มอนบางตัวเท่านั้นที่จะเร็วกว่านะครับ มันทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมของ Tingyun นั้น work มากๆ ในเชิงของการตีเก็บแต้มได้ด้วย ออกมาตีบ่อย ulti ก็เต็มไว buff ได้ไวเหมือนกัน ยิ่งเร็วยิ่งดีครับ relic เซตไหนดีเหมาะกับตัวละครตัวนี้จะมีเซต4 speed หรือ4คาวบอยก็ได้ครับ หรือถ้าเกิดเกลือๆผสมเป็น2คาวบอย2 speed อันนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน จักรวาลประดับจะเป็นในส่วนของโลก 3 ก็ได้ง่ายๆนะ เพราะว่าโลก 3 อ่ะมันจะมีเซตที่มันให้ HP แล้วก็ให้ ATK ด้วยใช่ไหมครับ อันนี้ก็ทำให้ตัวละครนั้นตัวหนาขึ้น แล้วก็แจก ATK ให้กับทั้งทีมได้ด้วย ถ้าเอาแบบ basic ง่ายๆเลย หรือโดยพื้นฐานเลยนะครับ จะแนะนำว่าโลก 3 เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นง่ายและใช้ง่ายสุดแล้ว ส่วนถ้าใครมีค่าต้านสถานะประมาณหนึ่งหรือรวมกันได้ 30% ก็จะแนะนำเป็นโลก 7 ครับ ส่วนไอเซตฟื้นฟูเพิ่มเติม ถ้ามีออฟสวยๆแล้ว balance stat ได้สวยแล้วก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกัน และมาดูด้านล่างกันต่อครับ ออฟหลักออฟรอง เสื้อ ATK หรือ HP ก็ได้ รองเท้าความเร็ว ลูกแก้ว ATK หรือ Def หรือ HP ก็ได้เหมือนกัน ส่วนสร้อยแน่นอนยังไงก็ต้องเป็นฟื้นฟูพลังงาน เพราะเราต้องเอาพลังงานของ Tingyun นั้นไป buff กับเพื่อนนะครับ ทีเนี้ยให้คุณน่ะลองเลือกดูว่าสุดท้ายอ่ะคุณ balance ออกมาแล้วเป็นอย่างไรบ้าง HP เรามากกว่า 3,000 ไหม แล้วก็ Def เราประมาณ 1,000 ไหม ค่า ATK เราอยู่ในช่วง 2,500 ถึง 2,800 หรือเปล่า และ speed เราสูงถึง 160 ไหม ถ้าไม่ถึง 149 ไหวไหม ถ้าทำไม่ถึงจริงๆ ก็ขอเร็วสัก 134 ขึ้นมาแล้วกัน และมาดูในส่วนของ LC กันครับผม LC ที่ดีที่สุดจะเป็นของโบรเนีย ให้ในส่วนของการ buff เพื่อน แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานด้วยเป็นอะไรที่ดีแล้วก็ the best มากๆ และรองลงมา BP หรือ Dance Dance ก็ได้ครับ 2 อันนี้ก็เป็น2 light cone ยอดนิยมที่คนมักจะเลือกใช้ในลำดับต้นๆเหมือนกัน BP จะมีการสุ่มออฟต่างๆ ที่เอามา buff ทีมได้ และ Dance Dance ก็มีในส่วนของการ buff ทีมด้วยเหมือนกัน ถัดมาในลำดับดีหรือกลางๆ เพื่อนๆมีชิ้นไหนก็สามารถที่จะเลือกใช้ชิ้นนั้นไปก่อนก็ได้ ถ้าคุณเล่นกับตัวละครประเภทธาตุเดียวกัน คุณอาจจะใส่เป็นรูปแอสตาก็ได้ เช่นคุณเล่นกับคาฟกาหรือคุณเล่นกับตัวของ Tingyun เอาไป buff ธาตุเดียวกัน หรือจะใส่เป็นรูปโคโคเรียกับโบรเนีย อันนี้ก็ดีเหมือนกันครับ เลือกใช้ตามที่เรามีไปก่อน ยกตัวอย่าง Tingyun ของผมปั้นไว้แบบไหน ลำดับแรกเลยเลือดผมทำ 3,000 up ขึ้นมา แล้วก็ค่า ATK อยู่ที่ 2,800 ครับ ส่วนค่า Def หรือพลังป้องกันอยู่ที่ 1,000 และที่ผมให้ความสำคัญแบบสูงมากๆเลยก็คือค่า speed หรือค่าความเร็ว ผมทำไว้ 160 เพราะผมต้องการให้ตัวละครตัวนี้ได้ turn บ่อยๆ และได้ turn ก่อนด้วย ทำให้โดยรวมในทีมของเรามันเล่นง่ายขึ้นเมื่อ Tingyun speed สูงครับ อย่างที่บอกใครทำไม่ไหวเอาสัก 140 กว่าๆไปก่อนก็ได้ และ test นะครับที่สำคัญต้องอัพเลยก็จะเป็น skill E ก็คือ skill ต่อสู้ หรือ จะเป็นในส่วนของ ulti อันนี้ต้องอัพแบบควบคู่กันมา และพวก test ที่เหลือเนี่ยมันก็ต้องอัพสำคัญสำคัญนะต้องอัพหมดเลยนะ เพียงแค่โจมตีปกติเราไม่ต้องอัพ แล้วก็ในส่วนของพรสวรรค์ตรงนี้นะครับ เราค่อยอัพตามมาทีหลังก็ได้ไปเน้นอัพตรงอื่นก่อน โอเคไหม ก็คือเน้นไปที่ skill E นะครับ skill ธาตุกับไปที่ ulti แล้วก็ในส่วนของ Relic ผมใช้เป็นเซต4คาวบอยเพราะว่าในทีมผมมีตัวใส่เซต speed ไปแล้วนะครับ ผมใช้เสื้อเป็น ATK แล้วก็รองเท้าเป็นความเร็วครับ ในส่วนของลูกแก้วเป็น ATK และค่าฟื้นฟูพลังงานก็คือใช้เป็นสร้อยฟื้นฟูนั่นเอง โอเคไหม และทีนี้ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของกลุ่มดาวกันบ้างว่ากลุ่มดาวไหนสำคัญ จริงๆ Tingyun นะถามว่า E0 เล่นได้ไหมก็เล่นได้แล้ว แต่เพียงถ้าเรานั้นยิ่งปลดกลุ่มดาวจะยิ่งเล่นง่ายมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น E1 นะครับ เมื่อใช้ท่าไม่ตายไล่พรไป มันก็จะเพิ่มความเร็วให้กับตัวละครที่เรา buff ใช่ไหม หรือถ้ามี E2 มันก็ช่วยในเรื่องของพลังงานให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นของตัวละครที่เขาได้รับ buff ไป และ ถัดมานะครับ E4 มันก็เป็นการเพิ่มตัวคูณนั่นเอง และ E สำคัญเลยก็คือ E6 ครับ E6 อ่ะจะทำให้เปิด turn มา แล้วสามารถ buff ulti ไปตัวละคร DPS เรา ulti เต็มเลย อันนี้เป็นข้อดีของ E6 แล้วทำให้การวน rotation ของทีมนั้นมันบริหารได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะ ulti มันจะวน มันจะเต็มอยู่แทบตลอดเลยสำคัญสำคัญคือ E6 แต่ถ้าเกิดไม่มี ก็ไม่เป็นไร เราอาจจะต้องโจมตีเพิ่มอะไรนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวผมจะมีสาธิต combo ให้ด้วยนะครับ เนี่ยแหละคือตัว Tingyun ของผมสาธิตการวน rotation แล้วก็การ buff ทีมต้องเล่นยังไงบ้าง เดี๋ยวให้ดูเป็น Memory of Chaos นะครับ ชั้นที่ 10 จะให้ดูเป็นทีม 2 จิ้งจอกละกัน แล้วก็ใช้ตัว DPS เป็นตัวของจิงหยวนนะครับ เป็นท่าสายฟ้าด้วย อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูลำดับแรกก่อนเลยก็คือมาเนี่ยเราจะกด skill เทคนิคของ Tingyun 2 ครั้งนะครับ แล้ว ulti ของ Tingyun จะเต็มพอดี จากนั้นเราค่อยไปกด skill เทคนิคของตัวละครตัวอื่น อย่างที่บอกไปพอเราเข้าสู่การต่อสู้แล้ว เริ่มมาเราจะใช้ ulti ของ Tingyun เพื่อ buff ตัวละคร DPS ไปก่อน ถ้าคุณมี E6 ulti ของตัว DPS เราจะเต็มเลย ถ้าไม่มี E6 คุณอาจจะต้องให้ตัว DPS ของเรานั้นโจมตีเพิ่มอีก1ครั้ง แล้ว ulti ถึงจะเต็มนะฮะ มี E6 เลยเล่นง่ายและเล่นสบาย โอเคไหม แล้วทีนี้เราก็ให้ Tingyun เนี่ยกด skill E buff ไป แล้วก็ให้ตัว DPS ของเราเนี่ยเล่นตามปกติเลยครับ สังเกตว่าเวลา Tingyun buff อ่ะ มันจะมีในส่วนของ จุดอยู่ 3 จุด ไอ้นั่นแหละ มันแสดงให้เห็นว่า buff มันอยู่นาน 3 turn เมื่อกี้เห็นป่ะ Tingyun นะใช้ buff ไปแล้ว แล้วจุดอ่ะมันเหลือแค่ 2 จุดตอนนี้ เพราะว่าเราใช้ buff ไป1 turn ใช่ไหมฮะ หลังจากนั้น Tingyun ก็จะกลายเป็นตัวตีปกติครับ เมื่อกี้ Tingyun ผมออกไปตี เห็นปะ จุดมันเหลืออยู่แค่ 1 จุด แปลว่าตอนนี้ buff ก็อยู่แค่อีก turn หนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมจะให้ตัวของ Tingyun นั้นจบเลยนะครับ เนื่องจาก Tingyun ของผมมันเป็น E6 นะ มันเลยสามารถทำศูนย์ cycle ได้ แล้วมันก็เลยแบบแรงแบบแรงมากๆนะครับ แต่โดยเล่นโดยทั่วไปอ่ะมันก็เล่นไม่ต่างกัน ก็คือ Tingyun มี ulti แล้วก็ buff แล้วก็ให้ buff เนี่ยมันอยู่เรื่อยๆ เมื่อ buff หมดก็กด buff ถ้าเราทำความเร็วสูงเนี่ยมัน buff ได้เรื่อยๆอยู่แล้ว โอเคไหม อันนี้ผมก็ ใช้ buff ของ Tingyun นะครับ หมดพอดีเลย แล้วมอนก็ตายพอดี แล้วก็จบศูนย์ cycle ได้พอดีเหมือนกันนะครับ key หลักๆ วิธีการเล่นอ่ะ มันก็จะเป็นแนวๆนี้แหละ จะเล่นกับตัว DPS ตัวอื่น มันก็ใช้หลักการคล้ายๆกันนะครับ คือถ้าจุดมันหมดก็ buff ไป จุดไม่หมดก็ตีปกติ และก็เน้นเอา ulti ไป buff ให้กับตัว DPS ถ้ามีจังหวะสำคัญที่เราจะตาย สามารถเอา ulti ไป buff ให้กับตัวโล่ เพื่อสร้างโล่ได้ หรือไป buff ให้กับตัว heal เพื่อ heal ก็ได้เหมือนกันครับ และนี่คือคลิปรีวิวไกด์วิธีการเล่น Tingyun หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจตับไตไส้พุงให้กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากสปอนเซอร์สุดแสนใจดีสุดแสนน่ารักประจำช่องออโต้ร้านเติมเกม PowerPay คิดจะเปย์คิดถึง PowerPay เติมเกม Honkai Star Rail ในราคาที่ถูกมากกว่าเติมเอง และที่สำคัญปลอดภัยไว้ใจได้ ไม่มีปัญหาเรื่องแฮ็กเรื่อง refund แน่นอน อย่าลืมนะครับ จะเปย์คิดถึง PowerPay ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลย เดี๋ยวผมจะมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตตอบเรื่อยๆนะครับ ในวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ใน live stream ไปแล้ว บ๊ายบาย